คุยกับผีตัวที่ 18 8 นาคบาล 8 นางฟ้าสรงสนานกับ1ยอดพระอรหันต์แห่งยุค สำหรับเรื่องเล่าต่อไปนี้เป็นประสบการณ์ทางจิตอีกครั้งที่เกิดขึ้นกับผู้เขียน ต้องยอมรับว่าสมัยหนึ่งนั้น ผมเองก็มีความมุ่งหวังแสวงหาผู้รู้และทางพ้นทุกข์ แต่ต่างกับคนส่วนใหญ่ที่มักจะไปพบไปหาครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียง และเฝ้าสวดอ้อนวอนขอให้ตัวเองพ้นทุกข์ แต่พฤติกรรมในการดำเนินชีวิตกลับตรงกันข้ามกับทางพ้นทุกข์ คนส่วนใหญ่มักพูดคำเดียวกันว่าอยากนิพพาน เพราะเบื่อโน่นเบื่อนี่เบื่อนั่น ไม่ชอบไอ้นี่ไอ้นั่น อยากนิพพาน อยากเป็นพระอรหันต์ และต้องเอาในชาตินี้ให้ได้ด้วย ใครพูดขัดอะไรก็เคือง และหาว่าไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจ แต่ในขณะที่อยากเป็นพระอรหันต์ก็อยากรวย อยากเป็นเศรษฐี อยากมีชื่อเสียง อยากสวย อยากหล่อ อยากต่างๆนานาไปด้วย แล้วมันจะเป็นไปได้อย่างไร เพราะมันเป็นคนละทางกัน ที่พูดมานี่ก็ประกอบไปด้วยตัณหาสามเต็มๆ โดยไม่รู้ตัว ก็ตัณหาสามประกอบไปด้วยอะไร ก็ประกอบไปด้วย 1. กามตัณหา ความปรารถนาในกามคุณห้า อยากสวย อยากหล่อ ชอบคนสวย ชอบคนหล่อ ชอบเพศตรงข้าม อยากมีเนื้อคู่ อยากเจอเนื้อคู่ อยากมีคนรัก อยากมีกิ๊ก อันเป็นต้นเหตุแห่งอารมณ์รักๆใคร่ๆ ต้องการความสุขอันเกิดมาจากรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส และอารมณ์ใคร่ทั้งหลาย แต่อยากเป็นพระอรหันต์ แต่หยุดให้ตัวเองไม่สวยไม่หล่อไม่ได้ ต้องตกแต่งเครื่องประดับประดา เพื่อความสวยความหล่อกันใหญ่ สร้อย แหวน นาฬิกา ซึ่งเหล่านี้ยิ่งเป็นไปตามฐานะด้วย ยิ่งรวยยิ่งประดับมาก และมักมีจิตคิดว่าของข้าดี และมีราคากว่าคนอื่น ขณะไปพบครูบาอาจารย์ ก็แสดงความอยากเป็นพระอรหันต์กันเต็มที่ แต่ก็ยังไม่เลิกที่จะห่วงสวยห่วงหล่อกัน ไม่เลิกห่วงทรัพย์ ห่วงสมบัติกันเลยแม้แต่น้อย แล้วจะไปได้ยังไง นี่แหละกามตัณหา 2. ภวตัณหา ความอยากที่จะไม่จบไม่สิ้น อยากรวย อยากเป็นเศรษฐี อยากมีรถป้ายแดง อยากมีโทรศัพท์มือถือที่ทันสมัย อยากได้คอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊ก และต้องเอาที่ดีที่สุด ต้องเป็นหนี้ต้องผ่อนก็ต้องเอาให้ได้เพื่อความมีหน้ามีตาอยากมีบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ๆอยากมีคอนโดหรูๆอยากนู่นอยากนี่อยากนั่นอยากไปหมด ไปหาครูบาอาจารย์พูดคุยเรื่องอยากเป็นพระอรหันต์ฟุ้งแต่ในมือถือโทรศัพท์ที่มีราคาแพงกันไม่ยอมปล่อยไม่กล้าวางไว้ที่ไหนเลยกลัวหายบางคนต้องขับรถหรูที่สุดไปเพื่ออวดว่าข้านี่รวยและที่สำคัญคือที่ไปหาครูบาอาจารย์โดยเฉพาะที่มีชื่อเสียงก็เพราะอยากได้บุญเยอะๆจะได้รวยๆมันใช่ที่ไหนนี่เรียกว่าภวตัณหาทั้งนั้น 3. วิภวตัณหาความไม่อยากแบบไม่จบไม่สิ้นไม่อยากจนไม่อยากให้คนอื่นดูถูกไม่อยากแพ้ไม่อยากรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าไม่อยากเป็นลูกจ้างไม่อยากมีแฟนไม่ดีไม่อยากใช้รถเก่าไม่อยากใช้มือถือเก่าตกรุ่นไม่อยากอยู่บ้านเก่าๆไม่ชอบคนนู้นไม่ชอบคนนั้นไม่ชอบนักการเมืองนั่นไม่ชอบอาจารย์นั่นอาจารย์นี่ไม่อยากเจอคนนั้นคนนี้ไม่อยากกินนั่นไม่อยากกินนี่ไม่อยากมีภรรยาสามีอย่างนั้นอย่างนี้และไม่อยากอีกมากมายก็เป็นวิภวตัณหาทั้งนั้นก็เลยหลงทางกันไปหมด ระวังกันให้ดีนะพวกที่อยากนิพพานอยากเป็นพระอรหันต์ได้แต่อยากไม่ปฏิบัติไม่ประพฤติให้ถูกต้องตามทางสายกลางมรรคอันมีองค์8ประการเท่านั้นอันประกอบไปด้วยสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิจึงจะไปได้ไปด้วยทางอื่นไปไม่ได้นะไม่ลดไม่ละไม่เลิกเสียก็อาจจะต้องไปอยู่บนพานให้นายนิรยาบาลทั้งหลายเชือดจะหาว่าไม่เตือน ฉะนั้นถ้าอยากเป็นพระอรหันต์ต้องเดินทางนี้ทางเดียวไม่ใช่ทางสะสมอะไรทั้งสิ้นพระอรหันต์หรือผู้ที่จะปฏิบัติเพื่อที่สุดคือพระอรหันต์ท่านไม่ได้คิดสะสมอะไรแล้วเมื่อท่านเหล่านั้นไม่สะสมท่านจึงไม่เหลืออะไรท่านจึงหมดสิ้นทุกอย่างไม่เหลืออะไรไม่ต้องห่วงใยกันอีก มันก็หมดก็จบเท่านั้นที่ยังไม่หมดก็คือร่างกายที่ยังไม่สิ้นอายุไขต้องรอไปตามกาลเวลาเท่านั้น เมื่อยังต้องอยู่ก็แค่ทำที่เหลืออยู่ให้มีสาระต่อเพื่อนร่วมโลกก็เท่านั้นเท่านั้นเอง เริ่มมาก็เกริ่นเรื่องพระอรหันต์มาซะยาวกลับมาเข้าเรื่องราวที่จะเล่าให้ฟังเรื่องต่อไปนี้กันเลยดีกว่า ครั้งหนึ่ง เมื่อประมาณ 6-7 ปีที่แล้ว ผู้เขียนได้มีโอกาส เรียกว่าตั้งใจหาโอกาสไปเลยก็ว่าได้ ที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดที่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่นัก เป็นวัดที่มีเจดีย์บรรจุพระธาตุของพระอรหันต์ที่มีชื่อเสียงมากแห่งยุคองค์หนึ่ง ถ้าเอ่ยชื่อพระอรหันต์รูปนั้น ผมเชื่อว่าทุกคนต้องรู้จักอย่างแน่นอน แต่ผมจะไม่เอ่ยชื่อพระอรหันต์รูปนั้นก็แล้วกัน เป็นอันว่าตั้งใจไปที่วัดแห่งนั้นตามความตั้งใจของตัวเอง เพื่อไปกราบพระธาตุของพระอรหันต์รูปนั้น เมื่อผู้เขียนไปถึงก็ได้เข้าไปในเจดีย์ด้านในที่ทางวัดได้สร้างไว้ให้สาธุชน ได้เข้าไปกราบไหว้พระธาตุที่บรรจุอยู่ด้านบนยอดเจดีย์ ส่วนที่เป็นโถงด้านล่างที่เปิดให้เข้าไป เป็นรูปหล่อรูปเหมือนของพระอรหันต์รูปนั้น ให้ได้กราบไหว้เป็นสิริมงคลกัน และยังใช้บริเวณโถงที่กล่าวมานั้น เป็นที่สำหรับทำวัดของพระและผู้มาปฏิบัติธรรมกันด้วย เป็นเจดีย์ที่สร้างด้วยหินอ่อนทั้งหมด ภายในโถงจึงไม่ร้อนไม่อึดอัด กลับเย็นสบาย ประตูหน้าต่างรอบทิศ เอาเป็นว่าผู้เขียนชอบ เพราะเป็นที่ที่เหมาะแก่การเจริญพระกรรมฐานอีกที่หนึ่ง และได้อยู่ใกล้กับพระอธิธาตุของพระอรหันต์ด้วย ยิ่งทำให้รู้สึกถึงพลังแห่งความดีงามอยู่รายรอบบริเวณนั้น หลังจากที่ผู้เขียนได้กราบพระสวดมนต์และทำประทักษิณเดินเวียนขวารอบเจดีย์ด้านในจนครบ9รอบ เพื่อระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์แล้ว ก็ได้หามุมสงบเพื่อนั่งทำสมาธิ ตั้งใจว่าจะทำอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมง และตั้งใจว่าการเข้าสมาธิในครั้งนี้จะขอพบพระอรหันต์รูปนี้ให้ได้ เพื่อจะขอถามข้อธรรมที่ท่านใช้จนท่านได้บรรลุเป็นพระอรหันต์เพื่อเป็นแนวทางแก่ผู้เขียนที่ตั้งใจแสวงหาหนทางนั้นเหมือนกัน ผู้เขียนเข้าสมาธิพร้อมกับความปรารถนาที่จะพบกับพระอรหันต์รูปดังกล่าว เมื่อจิตของผู้เขียนสู่สภาวะแห่งฌาน สิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าคือภาพแห่งพระสถูปเจดีย์ที่มีลักษณะคล้ายกันกับเจดีย์ที่ผู้เขียนนั่งกรรมฐานอยู่ แต่ต่างกันตรงที่วิจิตรพิสดารมากกว่าหลายเท่านัก แต่นั่นยังไม่สร้างความประหลาดใจให้กับผู้เขียน เท่ากับที่ตอนนี้ตรงหน้าของผู้เขียน ปรากฏภาพแห่งพญานาคราชที่มีขนาดมหึมากำลังแยกเขี้ยวทั้งสี่ด้วยหมายใจจะขู่หรือจะประหารผู้เขียนให้ตายไปในคราวนั้น ที่บังอาจบุกรุกดินแดนศักดิ์สิทธิ์อันเป็นที่พำนักแห่งองค์พระอรหันต์ ซึ่งถ้าจะบรรยายขนาดให้ท่านผู้อ่านได้เห็นพิจารณาเอาก็แล้วกันว่าพญานาคราชนั้นตัวใหญ่เพียงใด โดยลำพังเฉพาะแค่เพียงเขี้ยวทั้งสี่ที่มุมปาก ที่พญานาคราชนั้นอ้าออกหมายจะฉกขย้ำผมให้จมเขี้ยวนั้น มีความยาวเขี้ยวที่สูงกว่าผู้เขียนประมาณ2เท่า ผู้เขียนสูง 180 เซนติเมตร ท่านผู้อ่านคิดเอาเองเถอะว่าเขี้ยวนั้นยาวเท่าไหร่ แล้วลองประมาณขนาดของหัวและลำตัวของพญานาคราชนี้กันเอาเองเถิด เรียกว่าทำเอาผมสะท้านไปเหมือนกัน แต่ด้วยจิตที่ฝึกมาดีพอสมควรที่ไม่เคยหวาดหวั่นต่อความตาย ความมีศรัทธาในศีล สมาธิ ปัญญา ที่ตนเองได้สั่งสมอบรมมา จึงทำให้ผู้เขียนไม่มีความหวาดกลัวเลย พญานาคราชนั้นหาได้เพียงแค่แยกเขี้ยวยิงฟันแต่อย่างเดียวก็ไม่ใช่ ยังคำรามแผดเสียงดังกึกก้องไปทั่วบริเวณ ลมพายุโหมกระหน่ำใส่ผู้เขียน ปานว่าจะให้ลอยกระเด็นไปไกลๆ แต่ลมนั้นก็ไม่อาจพัดพาหรือทำให้ร่างกายผู้เขียนขยับแม้แต่น้อย ยังคงนั่งนิ่งดูฤทธานุภาพแห่งพญานาคราชนั้นสำแดงฤทธิ์ออกมา ทั้งสะบัดหัวหางไปมาให้ดูน่ากลัว ผู้เขียนก็ไม่สะทกสะท้านต่ออาการแห่งนาคนั้น เมื่อพญานาคนั้นเริ่มรู้สึกว่าไม่สามารถจะทำให้ผู้เขียนหวาดกลัวได้ จึงแผดเสียงแล้วพูดขึ้นว่า เจ้าจงกลับไปเสีย ที่นี่ไม่ต้อนรับพวกกายหยาบ สกปรก เหม็นสาบ ที่นี่เป็นแดนทิพย์อันหมดจด พวกมนุษย์มีใจบาปหยาบช้า จงกลับออกไป ผู้เขียนยังคงนิ่ง พญานาคราชนั้นพูดต่อว่า ถ้าไม่เชื่อจะกัดให้จมเขี้ยวตายไปเลย พูดพร้อมกับเงื้อเขี้ยวขึ้นด้วยการอ้าปากกว้างที่สุด ด้วยหมายใจว่าจะฝังลงที่ร่างของผู้เขียนจนสุดเขี้ยว หวังให้ตายด้วยเขี้ยวอันใหญ่โตและแหลมคมนั้น ผู้เขียนก็ยังคงนิ่ง พูดไม่รู้เรื่องหรือไง เจ้ามนุษย์เหม็นสาบ ไม่กลัวตายหรือ ผู้เขียนจึงถามกลับไปว่า ท่านพญานาค ที่ท่านว่ามนุษย์มีกายหยาบ ตัวเหม็นสาบ สกปรกนั้น ท่านก็คงใช้แต่ตาเนื้อของท่านมองละสิ มนุษย์ทุกผู้ทุกนามล้วนมีกายทิพย์ หรือกายละเอียด ที่ชาวเราเรียกว่าจิตด้วยกันทั้งสิ้น แต่ก็อีกนั่นแหละ ไม่เพียงแต่กายหยาบที่สกปรก กายทิพย์ของมนุษย์บางพวก ที่ประกอบตัวมัวเมาอยู่ในความชั่ว ก็อาจจะสกปรกและเหม็นสาบเหมือนกัน แต่ในมนุษย์บางพวก แม้จะมีกายหยาบที่สกปรก เหม็นสาบจากเหงื่อใคร แต่กายละเอียดหรือกายทิพย์กลับสะอาดสะอ้าน และมีกลิ่นหอม มีรัศมีอันงดงามกว่าเหล่าทวยเทพเทวา ที่มีแต่กายละเอียด แต่ยังประพฤติชั่วช้าบางพวกด้วยซ้ำ ท่านว่าไหม เพราะมนุษย์ที่มีกายละเอียดที่หอมและงดงามกว่าทวยเทพเหล่านั้นได้อาศัยน้ำคือพระธรรมอันเกิดแต่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าใช้ชำระสิ่งสกปรกที่หมักหมมอยู่ภายในจิตใจค่อยๆลดค่อยๆละค่อยๆคลายกำหนัดความชั่วทั้งหลายลงตามลำดับ จนมนุษย์บางพวกเหล่านั้นบังเกิดอิทธิปาฏิหาริย์ตลอดจนอภิญญาทั้งหลายก็ต้องอาศัยกายละเอียดหรือกายทิพย์หรือจิตที่สะอาดนี้จึงจะบังเกิดสิ่งเหล่านั้นขึ้นได้ นั่นหมายความว่ากายละเอียดหรือกายทิพย์หรือจิตของพวกเขาย่อมมีความสะอาดกันอย่างแน่นอนแต่จะสะอาดกันแค่ไหนนั้นก็สุดแท้แต่ความเพียรแต่ละคนไป และท่านพญานาคราชหากท่านเข้าใจอย่างนี้แล้วท่านลองดูเถิดลองใช้ตาในของท่านเพ่งพิจารณาให้เห็นเข้าไปในกายละเอียดของเรา ดูเถิดว่าสกปรกเหม็นสาบอย่างที่ท่านคิดหรือไม่ ผู้เขียนท้าให้พญานาคราชนั้นพิสูจน์ดูและพูดต่อไปว่า ถ้าท่านเห็นความสกปรก ในจิตของเราแล้วไซเราจะยอมกลับไป แล้วผู้เขียนก็ยังจิตให้บริสุทธิ์เพื่อให้พญานาคราชนั้นเห็นกายทิพย์อันละเอียดด้วยกำลังสมาธิ พญานาคราชนั้นเมื่อได้ยินและได้เห็นความจริงดังนั้นจึงพูดขึ้นว่า ท่านผู้มีกายทิพย์ท่านสะอาดตามที่ท่านพูดเราต้องขอโทษท่านด้วยแต่เราก็ยังให้ท่านเข้าไปไม่ได้เพราะเป็นหน้าที่ที่เราจะไม่ยอมให้ใครก็ตามเข้าไปโดยไม่ได้รับอนุญาต ให้เข้ามาเถิด พญานาคราชจิตเขาสะอาดพอที่เขาจะเข้าแดนนี้เมื่อเขาอยากจะพบเราก็ให้เขาเข้ามาเราอนุญาต เสียงที่ดังขึ้นมาบอกให้ผู้เขียนเข้าไปได้นั้นเป็นเสียงที่ทรงพลังและเป็นเสียงที่บ่งบอกให้รู้ว่าผู้พูดนั้นเป็นผู้มีอายุและมีน้ำเสียงที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตา สิ้นเสียงนั้นพญานาคราชก็ถอยไปยังที่ที่ตนมานั่นก็คือหน้าประตูทางเข้าซึ่งปรากฏขึ้นตรงหน้าไม่ใกล้ไม่ไกลจากผู้เขียนเท่าไหร่และยังปรากฏพญานาคราชซึ่งทำหน้าที่เฝ้าทวารบาลทั้งสิ้น8ตนซึ่งทั้ง8ตนนั้นได้เนรมิตกายเป็นพญานาคราชที่มีรูปร่างใหญ่โตเหมือนตนแรกทั้งสิ้นแสดงความน่าเกรงขามแห่งนาคบาลที่ยากที่จะมีใครบุกรุกผ่านเข้าไปในแดนศักดิ์สิทธิ์นี้ได้ง่ายๆคงต้องรบกันจนตายไปข้างหนึ่งเมื่อพญานาคราชถอยไปก่อนที่ผู้เขียนจะก้าวเท้าล่วงเข้าไปในแดนนั้นก็ไม่ลืมที่จะขอบคุณและกล่าวชื่นชมการปฏิบัติหน้าที่อย่างสุดความสามารถของพญานาคราชทั้ง8ด้วยความจริงใจ นาคราชทั้ง8น้อมเศียรลงให้เป็นในว่ายอมรับเช่นกัน แล้วผู้เขียนก็ได้เข้าไปในแดนศักดิ์สิทธิ์นั้น ทางเข้าไปก็เป็นประตูใหญ่ แต่ข้างหน้ากลับไม่มีทางเดิน แต่กลับเป็นสระบัวขนาดใหญ่ที่มีน้ำใส ดูแล้วเย็นสบาย เห็นฝูงปลาแหวกว่าย ดอกบัวทิพย์เรียงรายงดงาม รายรอบสระน้ำนั้น ในขณะที่ผู้เขียนกำลังเพลิดเพลินกับการชมความงามร่มรื่นของสระบัวในแดนทิพย์อยู่นั้น ก็พลันได้ยินเสียงของสตรีดังขึ้น นางพูดว่า ดูก่อน ท่านผู้มีกายหยาบ แดนนี้เป็นแดนกายทิพย์ หากท่านจะเข้าไป ท่านจำต้องชำระล้างกายหยาบ แห่งความเป็นมนุษย์ของท่านเสียก่อน ท่านจึงจะเข้าไปได้ เราต้องทำอย่างไรหรือ ผู้เขียนถามตามเสียงนั่น โดยยังไม่ได้เห็นเจ้าของเสียง พวกเราจะเป็นผู้ชำระและทำความสะอาดท่านเอง ก็ปรากฏภาพแห่งนางสวรรค์8ตน ในชุดผ้าแพรบางโปร่ง จนมองเห็นทรวดทรงองค์เอวทั่วเรือนร่างทุกสัดส่วน แต่ละนางงดงามเกินคำบรรยาย สตรีในโลกที่เคยเห็นมากมาย ที่ว่างดงาม อย่างพวกนางงามทั้งหลายเทียบไม่ได้กับนางสวรรค์เหล่านั้น ตรงเข้ามาที่ผู้เขียน แล้วถอดเสื้อผ้าที่ผู้เขียนสวมใส่ออกจนหมด ไม่เหลืออะไรติดกายเลยแม้แต่ชิ้นเดียว แล้วก็พาผู้เขียนลงสู่สระบัวที่อยู่ตรงหน้า น้ำในสระบัวนั้นมีกลิ่นหอมมาก น้ำใสเย็น ในน้ำมีกลีบดอกไม้นานาพันธุ์ลอยอยู่ทั่วประดุจโปรยปลายมาจากฟากฟ้า นางสวรรค์ทั้ง8ทำการขัดถูตามร่างกายทุกสัดทุกส่วนของผมอย่างไม่รังเกียจ อาจเป็นด้วยหน้าที่ของนาง ร่างกายของผมสัมผัสกระทบกับร่างกายของนางสวรรค์ทั้ง8ร่างกายของพวกนางนั้น นุ่ม นิ่ม ผิวละเอียด และมีกลิ่นหอมทุกนาง สัมผัสทั้งหลายที่เกิดขึ้นกับผมตอนนั้น เป็นสิ่งที่เกินคำบรรยาย และไม่คิดว่าตัวเองจะได้มาเจอแบบนี้เลย แต่ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้น ไม่ได้มีอาการหรือปฏิกิริยาไปในทางชู้สาว หรือทางกามารมณ์เลยแม้แต่น้อย แต่กลับเป็นสัมผัสแห่งการยอมรับความดีงามต่อกันและกันมากกว่า นี่แหละมั้งที่เขาเรียกว่า สัมผัสอันเป็นทิพย์ของเหล่าเทวดานางฟ้าทั้งหลาย หลังจากอาบน้ำชำระกายเสร็จเรียบร้อยแล้ว นางสวรรค์เหล่านั้นก็พาผู้เขียนขึ้นจากสระน้ำ แล้วแต่งองค์ทรงเครื่องชุดที่นางสวรรค์ได้นำมาสวมใส่ให้ผู้เขียน เป็นชุดทรงเทวดาที่เทวดาทั้งหลายสวมใส่กัน จึงถามนางสวรรค์เหล่านั้นไปว่า นี่นางฟ้า ทำไมท่านจึงให้เราสวมใส่ชุดนี้ นี่มันชุดเทวดานี่ ใช่แล้ว ท่านผู้มีกายทิพย์ ผู้มีกายทิพย์ย่อมเหมือนเทวดา ย่อมคู่ควรกับชุดเทวดา นางไม่พูดอะไรมากไปกว่านี้ พูดอีกเพียงว่า ท่านรอณที่นี้ก่อน พระอรหันต์ที่ท่านอยากพบจะออกมาพบท่านอีกสักครู่ พูดแล้วพวกนางทั้ง8ก็เดินหายจากไป ในขณะที่ผู้เขียนนั่งรออยู่นั้น ก็ได้พิจารณาดูสิ่งต่างๆรอบตัว ซึ่งดูสงบราบเรียบ แต่มีความงดงามไปเสียทุกอย่าง อากาศเย็นสบาย และรู้สึกถึงความสุขในส่วนลึกของจิต ยังบอกไม่ถูกว่าเพราะอะไร แต่ก็ไม่วายที่จะเก็บความรู้สึกสุขนั้นไว้นานๆ โดยขณะที่รอไม่ได้กังวลเรื่องเวลาเลย ไปเรื่อยๆ ท่านจะมาตอนไหนก็ตอนนั้น แต่ตอนนี้ขอสุขสงบไว้ก่อน ขณะคิดอะไรไปเพลินๆ ก็มีเสียงพูดขึ้นว่า หลวงปู่มาแล้ว แล้วปรากฏภาพดอกบัวขนาดใหญ่อยู่บนท้องฟ้า ค่อยๆลอยลงมา ลอยลงมา จนถึงพื้นที่ผู้เขียนยืนอยู่ ดอกบัวมีสีขาวขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง1 เมตร มีลักษณะบานออก บนดอกบัวปรากฏรูปของพระภิกษุรูปหนึ่ง นั่งอยู่ในท่าขัดสมาธิ ท่าทางสงบเย็นอย่างพระอริยเจ้าทั้งหลาย ท่านยิ้มมุมปากเล็กน้อยให้กับผู้เขียน พร้อมกับพูดขึ้นว่า เจริญพรท่านผู้มาเยือน นมัสการขอรับหลวงปู่ ผู้เขียนรับคำพร้อมก้มลงกราบ ท่านอุตส่าห์มานะที่จะมาหาเรา มีธุระอะไรหรือ หลวงปู่ถาม ก่อนอื่น กระผมต้องขอประทานโทษที่มารบกวนองค์ท่าน แต่กระผมอยากรู้ธรรมบางอย่าง ชนิดที่พระภิกษุธรรมดา หรือแม้แต่พระอริยะที่ยังไม่ได้พระอรหันต์คงไม่สามารถจะให้ผมได้ ผมคิดว่ามีแต่ผู้ที่เป็นพระอรหันต์เท่านั้น จึงจะให้ธรรมนั้นได้ ผมจึงมาหาหลวงปู่แล้วเธอรู้ได้อย่างไร และมั่นใจได้อย่างไรว่าเราเป็นพระอรหันต์ จากหลักฐานคือพระอธิธาตและจากครูบาอาจารย์ลูกศิษย์ลูกหา และผู้เลื่อมใสศรัทธาหลวงปู่ และที่สำคัญจากสิ่งที่ประสบพบเจอมาเมื่อสักครู่ และจิตของกระผมที่ได้สัมผัสในเวลานี้ ผมตอบออกไป เอาละเข้าใจแล้ว เอาเถอะมีอะไรสงสัยจะถามก็ถามมาถ้าเป็นสาระไปสู่ความพ้นทุกข์ หลวงปู่จะบอกให้ ไม่ถามอะไรหลวงปู่ให้มากความดอกขอรับ กระผมจะขอถามคำถามเดียวแค่ว่า หลวงปู่พิจารณาธรรมใด ก่อนที่จะได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ ผมต้องการรู้แค่นี้แหละขอรับ ผู้เขียนถามคำถามที่อยากรู้ หลวงปู่ท่านยิ้มเล็กน้อยแล้วพูดว่า ดี สั้น และห้วน แต่ได้สาระดี ผู้ปรารถนาความพ้นทุกข์ไม่ถามมาก แต่ปฏิบัติมากกว่า เพราะถามมากยังไงก็ไม่เห็นถ้าไม่ปฏิบัติ แต่ปฏิบัติน้อยหรือมาก ขอให้ลงมือกระทำก็เห็นได้ ดีแล้วดีแล้ว สำหรับธรรมที่ปู่พิจารณาก่อนที่จะพ้นทุกข์ทั้งปวง เข้าสู่นิพพานอันเป็นยอดแห่งธรรม หลวงปู่พิจารณาว่ากายจิตดับ รูปนามสลาย กลับกลายเป็นธาตุ จำไว้ให้ดี พิจารณาแตกเมื่อไหร่ ก็จะเข้าใจทุกอย่างได้เอง แค่นี้ใช่ไหมที่ต้องการ ใช่ขอรับ กายจิตดับ รูปนามสลาย กลับกลายเป็นธาตุ ผู้เขียนทวนคำแห่งธรรมที่หลวงปู่ให้ไว้ เราต้องไปแล้ว ขอให้เจ้าเจริญในธรรมยิ่งขึ้นไป เจริญพร แล้วดอกบัวที่หลวงปู่นั่งมานั้น ก็ค่อยๆลอยกลับขึ้นฟ้าไป และหายไปจากตาของผู้เขียน ผมได้แต่กราบขอบพระคุณหลวงปู่ท่าน พร้อมกับน้ำตาแห่งความปิติ ที่ท่านทรงเมตตาให้ธรรม อันเป็นเอกเฉพาะของท่านอย่างเปิดเผยไม่ปิดบัง คงเพื่อเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย สำหรับผู้แสวงหาความพ้นทุกข์ แล้วผู้เขียนก็กลับมาสู่สภาวะปกติในที่ที่นั่งสมาธิอยู่ก่อนหน้า แล้วกำหนดจิตถอนออกจากฌานจากสมาธิสู่สภาพปกติ แล้วลุกขึ้นก้มลงกราบรูปเหมือนหลวงปู่ด้วยใจอันเต็มไปด้วยปิติ และอดไม่ได้ที่จะนึกขอบคุณหลวงปู่ที่เมตตาให้ยอดธรรมประจำองค์มาให้ใช้ในการพิจารณาเพื่อหาหนทางออกจากทุกข์ของผมต่อไป ท่านผู้อ่านทั้งหลาย สำหรับธรรมที่หลวงปู่ท่านได้ให้ไว้ที่กายจิตดับรูปนามสลายกลับกลายเป็นธาตุนี้นั้นนับเป็นธรรมที่มีประโยชน์มากอีกธรรมหนึ่งทีเดียว เมื่อใครสามารถพิจารณาจนแตกได้ก็จะยิ่งเป็นประโยชน์มากลองเอาไปพิจารณากันก็แล้วกันคิดว่าเป็นของขวัญจากผมก็คงจบเรื่องราวของผีตัวที่18แต่เพียงเท่านี้เรื่องทั้งหมดที่ผมได้เขียนมาให้อ่านกันตั้งแต่คุยกับผีตัวที่1วันนี้ตัวที่18แล้ว ผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยต่อผู้ที่สนใจศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการประพฤติปฏิบัติในทางจิตและคงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยในท่านผู้สนใจในเรื่องราวเหนือธรรมชาติประเภทจิตวิญญาณหรือผีก็คงได้รับประโยชน์บ้างเช่นกันเอาไว้พบกันในคุยกับผีตัวที่19